ข่าวล่าสุดบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่คาดว่าจะเริ่มใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายนนี้เป็นต้นไป โดยทางกระทรวงการคลังได้เตรียมที่จะเสนอการสรุปข้อมูลการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ที่ผ่านเกณฑ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีพิจารณาและอนุมัติในวันอังคารที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้นะครับ จากนั้นเมื่ออนุมัติแล้วก็จะเป็นขั้นตอนการประกาศผลผู้ที่ผ่านเกณฑ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ ซึ่งในชุดแรกนี้มีประมาณ สิบสี่จุดห้า ล้านคนนะครับ จะประกาศผลในช่วงเดือนมีนาคมนะครับ จากนั้นผู้ที่ผ่านเกณฑ์ก็ไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารของรัฐ และเตรียมใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ ซึ่งวางแผนงานไว้ว่าจะเริ่มใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายนนี้เป็นต้นไป นะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับ อันนี้คือเป็นแผนงานที่ทางกระทรวงการคลังเตรียมวางกำหนดการวางไทม์ไลน์ไว้นะครับ ก็ไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงไปจากนี้มากนักสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่นะครับ เดี๋ยวรอคณะรัฐมนตรีพิจารณาอนุมัติก็ค่อนข้างจะชัดเจนแล้วว่าจะเริ่มใช้ได้ตั้งแต่ หนึ่ง เมษายนนี้เป็นต้นไปสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ ส่วนสิทธิประโยชน์จะมีอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวรอการพิจารณาอนุมัติและทางกระทรวงการคลังจะแถลง แจ้งให้ทราบในช่วงระยะเวลาต่อไปนะครับ แต่ว่าก็จะมีการปรับปรุงสิทธิประโยชน์ มีการเพิ่มสิทธิประโยชน์ให้ช่วยเหลือประชาชนได้อย่างตรงกับความต้องการมากที่สุดนะครับ ก็เชื่อว่าจะเริ่มใช้ได้ตั้งแต่ หนึ่ง เมษายนนี้เป็นต้นไปสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ